بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ คนที่เป็นพ่อแม่เนี่ย เวลามีลูกเราจะได้รับฟังคำพูดของผู้ใหญ่ คนรุ่นก่อนๆเนี่ย ถ้าเป็นลูกผู้ชาย ก็ห่วงในเรื่องของการอะไรครับติดยา ถ้าเป็นลูกสาวก็จะเป็นห่วงในเรื่องของการ เอ่อไม่รัก นวลสงวนตัวเนี่ย เราก็ กับสังคมปัจจุบันกับยุคสื่อออนไลน์เนี่ย ถามว่าควบคุมง่ายไหมกับลูกเราเนี่ย ก็ค่อนข้างจะยากพอสมควร และในฐานะที่เราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเราจะสอนลูกและเราจะดูแลลูกกันยังไง เนี่ยคือสิ่งที่ คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็หนักใจกันเกือบทุกคนเกือบทุกครอบครัว ใช่ไหมครับ ท่านตอบตัวท่านแล้วก็ถามตัวท่านว่าใช่ไหมครับ ต่อจากนั้นมาเนี่ยเรื่องที่เป็นปัญหาของ ครอบครัวอีก ในสังคมปัจจุบันคนที่มีลูกแล้วก็เรียนอยู่ไกลกัน แล้วก็เกิดประสบกับตัวผมเองด้วย <coughs> นะครับ ก็อยาก ที่จะพูดคุยอยากจะชี้แจงและอยากจะทำความเข้าใจกับคนหนุ่มสาวในปัจจุบันเนี่ย ว่าจะทำอะไรจะอยู่กันอย่างไร จะใช้ชีวิตอย่างไรเนี่ยพยายามนึกถึงพ่อแม่ไว้ ที่ผมบอกว่าผมเป็นห่วง แล้ววันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของความเป็นห่วงหนุ่มสาวในปัจจุบันเนี่ย ในชีวิตผมผมอาจจะบอกว่าผมก็เรียนหนังสือทั้ง สิ่งที่ ทำได้ ตามนักวิชาการ กับทำไม่ได้ตามตัวบทหลักการ มันก็จะเป็นเรื่องที่บอกว่าในวิชากฎหมายอิสลามเนี่ย ถ้าเราจะเรียนเราก็จะได้ยินคำตอบว่ามีสองทัศนะแบ่งออกเป็นสามทัศนะ แล้วก็จะแบ่งกลุ่มกันแล้วก็มีการยกหลักฐานการยกหลักฐานแบบชัดแบบไม่ชัด แล้วก็จะมีทัศนะที่ได้รับการคิดเห็นความคิดเห็นที่มีน้ำหนักสุดเนี่ยอันนั้นควรจะมานำสู่การปฏิบัติอันนั้นในวิชากฎหมาย ท่านผู้ฟังอาจอยากจะรู้ว่า แล้วผมจะพูดเรื่องอะไร ครั้งหนึ่งเนี่ยที่บ้าน มีนักศึกษาสองคน เป็นหนุ่มเป็นสาวทั้งคู่เลยอยู่ปีสามปีสี่แล้วผมขออนุญาตเพื่อเป็นกรณีศึกษาไม่ได้มีเจตนาที่จะตำหนิ แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะส่งเสริม แต่เพื่อให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้คิดตามแล้วก็นึกถึงตามว่านักศึกษาสองคนเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัด แล้วก็มาเรียนอยู่ในกรุงเทพ แล้วก็ด้วยกับ อัลลอฮ์ทรงกำหนดเนี่ยสองคนก็มาเจอกันด้วยกับการทำกิจกรรมของต่างมหาลัยอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็จึงเป็นที่มาที่ไปของการที่จะต้องไปขับรถแล้วก็รับส่งกันหรือจะเรียนมหาลัยเดียวกันเนี่ย ก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์มันก็คือใกล้ชิดกันแหละ ในความเป็นผู้ชาย คำพูดทุกอย่างมันก็ดูดี ก็บอกว่าอยากจะนิกะห์ โดยที่ ไม่ทำให้เกิดเป็นบาปก็คือการนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ ซึ่งอยู่ปีสามปีสี่กันแล้วสองคนเนี่ย เราก็ถามว่าซ้อนกันมานานยังล่ะก็เพิ่งมาซ้อนไม่นานแต่มันดูไม่ดีมันก็บาปแล้วมาทำไมยังไงเขาบอกว่าอยากจะทำการนิกะห์ให้มันถูกต้อง เราก็บอกเรื่องยาวนะเนี่ย แล้วก็ทำไมถึงมาหาผมล่ะเขาก็บอกว่าอาจารย์แต่งให้ได้ผมบอกผมแต่งให้ไม่ได้ แล้วก็ ชี้แจงกันตั้งแต่ประมาณสองทุ่มถึงเที่ยงคืนนะนะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับผมบอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยพยายามต้องคุยกับลูกนะ คนเป็นพ่อเป็นแม่พยายามที่จะต้องสนิทกับลูกหนึ่งคนนะถ้าสองคนได้เนี่ยประเสริฐสุดเลย ท่านเชื่อไหมครับผมถามก่อนผมบอกว่าเอาละ เรื่องแต่งซ้อมไม่ซ้อมเนี่ยผมบอกผมเรียนมาแหละแต่ผมอะขอคุยก่อน ผู้หญิงมีพ่อมีแม่ไหมมี พ่อแม่สั่งอะไรไหมท่านฟังแล้วท่านตามดูให้ดีนะครับ ผู้หญิงบอกว่าพ่อสั่งไว้ว่า ถ้าจะนิกะห์ที่ไหนเมื่อใดขอให้พ่อเป็นวลีนะถ้าพ่อยังมีชีวิตอยู่ มันเป็นคำตอบที่บอกว่า เรานั่งงง คนเป็นลูกกำลังจะไปแต่งงานกับผู้ชายซึ่งพ่อมีชีวิตอยู่แต่พ่อเคยสั่งว่าถ้าแต่งงานนิกะห์ที่ไหนขอให้พ่อเป็นวลีนะ นั่นหมายความว่าลูกไม่ทำตามสิ่งที่พ่อขอแล้ว หันกลับมาถามผู้ชายบ้าง ถ้า แต่งวันนี้พ่อแม่รับทราบไหมไม่รับทราบรู้ไหมไม่รู้อ่ะคำถามถ้าแต่งวันนี้ แล้วคุณเรียนจบปีหน้าคุณกลับไปบ้านแม่หาคนที่ดีแล้วเหมาะสมกับตระกูลของคุณ แล้วก็มีผู้หญิงที่จะเป็นคนที่มาสู่พิธีนิกาห์เนี่ยคุณจะทำยังไงเพราะวันนี้คุณนิกาห์กับคนนี้ แต่อีกหนึ่งปีคุณจะมีคนใหม่ที่พ่อแม่หาให้ท่านดูคำตอบครับ ฟังคำตอบให้ดี ผู้ชายบอกว่าผมก็คงต้องแต่งตามที่พ่อแม่หาไว้ให้ อ่ะผมก็เลย อ่านะผู้หญิงนะเธอได้ยินคำตอบจากผู้ชายแล้วใช่ไหมครับได้ยินเขาตอบว่าไงได้ยินใช่ไหมแล้วเธอจะแต่งกับเขาอีกไหม อ่ะผู้ชายตกลงที่คุณจะมาแต่งวันนี้นั่นคือคุณแต่งตามนับสูคุณหรือป้องกันบาปแต่คุณกำลังจะไปเชื่อฟังพ่อแม่แล้ววันนี้ทำไมผู้หญิงไม่โทรหาพ่อก่อนล่ะครับ ทำไมผู้ชายไม่บอกพ่อแม่ก่อนล่ะครับมันจะได้ให้รู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยแต่งกันแล้ววันนั้นพ่อคุณก็จะได้มาวันนี้พ่อแม่คุณก็จะได้รู้ ดีไหม อ๋ออีกตั้งปีนึงเนี่ยกว่าจะจบ จะซ้อนมอเตอร์ไซค์ผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น แล้วก็ตอนสามปีที่ผ่านมาผู้หญิงนั่งรถไปยังไงก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์วินปากซอย งั้นไม่ต้องแต่งกับคนขับมอเตอร์ไซค์วินเลยครับ ถ้าอ้างว่าซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วต้องแต่งงานงั้นคุณต้องซื้อมอเตอร์ไซค์เอง ไม่ใช่ประชดนะแต่ถ้าคุณอ้างแค่ว่าซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วอาจจะ มันเป็นบาป ผมว่างั้นคุณต้องซื้อมอเตอร์ไซค์ เอาถ้ากลัวบาปงั้นคุณไม่ต้องออกมาเรียน เอาถ้ากลัวบาปอีกแล้วก็ชอบพูดกันประโยคที่บอกว่าแล้วถ้าสองคนไปทำอะไรกันล่ะใครจะรับผิดชอบ ผมบอกประโยคนี้ไม่ต้องพูด เพราะมันเป็นประโยคที่คุณต้องรับผิดชอบคุณจะไปทำอะไรกันมันก็คือบาปของคุณสองคนไง อาจารย์ไม่แต่งให้อาจารย์ต้องรับบาปไม่เกี่ยว สมองมีปัญญามีแล้วโตด้วยกันทั้งคู่เชื่อไหมครับคุยกันจนกระทั่งสองทุ่มกับเที่ยงคืนน่ะ อินทผลัมนมผลไม้เอามาแบกกลับบ้านผมบอกว่าอ่ะงั้นฟังผมมั่งนะ ที่ผมไม่นิกาให้คุณน่ะผมมีลูกสาว แล้วถ้าผมนิกาให้คุณวันนี้ผมบอกเอาแหละตามหนังสือฟิกก็ว่าไปสำหรับคนเรียนมาวอซ่อนนะนะแต่ผมบอกหนีวลีน่ะผมบอกผมไม่เอาทำไมไม่เอาผมบอกว่าเพราะผมมีลูกสาวไง เมื่อมีลูกสาวแล้วอยู่ๆสักอีกสิบปียี่สิบปีถ้าลูกผมไปแต่งแบบนี้ถามว่าผมจะเสียใจไหม ผมเสียใจนะ คำถาม ของผมได้คำตอบแล้วนะคำตอบที่สองผมก็บอกว่า ผมไม่อยากทะเลาะกับพ่อแม่ของเธอผู้หญิงคนเนี้ย เพราะพ่อแม่เธอพ่อเธอขอไว้แล้วถ้าผมแต่งสักวันหนึ่งเขาถามแล้วย้อนกลับมาว่าใครเป็นคนแต่งเธอบอกผมเป็นคนแต่งผมก็ต้องเป็นศัตรูกับพ่อคุณไง ผมขอไม่แต่งนะอันนี้เรื่องของอะไรครับจรรยามารยาททางสังคมไง แล้วข้อสามก็คือว่าผมบอกว่าไอ้เรื่องอ้างอะไรทั้งหมดเลยนะก็ว่ากันไปเถอะแต่ผมบอกว่า ถ้าเราจะแต่งงานเป้าหมายก็คือต้องการประกาศเจตนารมณ์ มากอซิดหรือมักศดของใครครับของเจตนารมณ์การนิกาคือต้องการให้ญาติพี่น้องรับทราบต้องการให้คนบ้านใกล้เรือนเคียงรับทราบใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นเราไปดูเป้าหมายของมันก่อนเจตนารมณ์การนิกาก่อนแล้วที่สำคัญที่สุดเรากำลังจะไปเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวนั้นๆเมื่อเราจะไปเป็นสมาชิกของครอบครัวใหม่นั้นๆแล้วเราจะทะเลาะกับเขาตั้งแต่เริ่มต้นเลยหรือ นะครับ ผมก็เลยบอกว่า คู่นี้สุดท้ายไม่ได้แต่งแล้วผมบอกผมไม่แต่ง ให้ผมแต่งได้ผมก็บอกผมไม่แต่งเพราะผมมีลูกสาว เรื่อง ได้ไม่ได้นั้นก็ว่ากันไปสำหรับคนที่เรียนมา แต่ที่มันเป็นจุดอีกข้อหนึ่งคือหลังจากนั้นมีคนมาถามต่อว่าอาจารย์คู่เนี่ยหนีไปแต่งกันแบบนี้ แต่เวลาตอนนี้จะหย่าจะหย่าแบบอะไรครับหย่าได้สองครั้ง หย่าได้สองครั้งนั่นหมายความว่าอะไรครับคุณกำลังผมก็เลยบอกว่างั้นนี่พูดภาษาไทยแบบประเทศไทยกลางๆแล้วเข้าใจง่ายๆตอนคุณแต่งคุณกำลังแต่งแบบแนวเก่าใช่ไหมล่ะ แต่ตอนคุณจะหย่าคุณจะหย่าแบบแนวใหม่ใช่ไหมล่ะที่เรียกว่าคณะเก่ากับคณะใหม่เนี่ยผมบอกผมไม่อยากใช้คำนี้ มันเป็นปัญหาของสังคมไอ้ตอนคุณจะแต่งคุณกำลังตามนับสูโดยอ้างอันนี้ แต่เวลาตอนจะหย่าถ้าตามแบบเก่าเนี่ยคุณถือว่าตลาดขาดแล้วหย่าขาดแต่คุณกำลังจะเลี่ยงให้มันไม่ขาดให้มาอะไรครับทำตามสุนนะคือหย่าได้สองครั้ง ผมเลยบอกว่าทหารเนี่ยนะ ถ้าคุณเป็นทหารเรือคุณไปแต่งใส่หมวกทหารบกไม่ได้ ถ้าคุณจะยึดทหารบกคุณก็ต้องแต่งชุดเป็นบกถ้าคุณจะทหารอากาศก็ต้องเป็นทหารอากาศแต่นี่คุณเล่นอะไรครับกางเกงทหารบกหมวกทหารอากาศแล้วก็เสื้อทหารเรือเนี่ยนะ คุณเป็นคนที่ไม่มีหลัก ดังนั้นจึงเป็นห่วงสำหรับหนุ่มสาวปัจจุบันเนี่ย เราจะอยู่กันยังไงเราจะทำยังไงขออนุญาตนะ ให้นึกถึงพ่อแม่ไว้ และนึกถึงอะไรครับเราจะต้องไปเป็นสมาชิกในครอบครัวเขา แล้วเวลาปัญหามันเกิดวันนี้คนที่ผมรู้จักก็หลายครอบครัวอยู่บางคนพ่อแม่ไม่ให้เข้าบ้านหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ให้เข้าอยากจะแต่งโดยที่ไม่บอกพ่อแม่ไปเลยไปอยู่กันไปเลยมีแล้ว บางคนแต่งแล้วนะครับเวลาผู้ชายไปเจอ คนที่พ่อแม่หาให้เลิกกับเราไปเลยก็มี บางคนแต่ง ผมทั้งหวานล้อมบอกไม่ให้แต่งเขารักเขารักเขารักเชื่อไหมครับวันที่รับปริญญาผู้ชายไล่ผู้หญิงที่เป็นภรรยาออกจากห้องบอกว่าเธอไปก่อนนะพ่อแม่ฉันจะมาเขายังไม่รู้ว่าฉันแต่งงานฉันอยากให้พ่อแม่ฉันรับปริญญาแบบไม่รู้จักเธอ ผู้หญิงคิดนานๆแล้วคิดให้ดี อันนี้ที่พูดทั้งหมดคือสิ่งที่เห็นแล้วเราบอกว่าเรารักผู้หญิงเราให้เกียรติ แล้วอัลลอฮ์ปกป้องแล้วก็คุ้มครองผู้หญิงไปไหนต้องมีมารอม แล้ววันนี้ผู้หญิงทำไมไม่รักษาและปกป้องตัวเอง นะครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์ทรงประทานฮิดายะห์ให้เราความเข้าใจ ขออัลลอฮ์ทรงปกป้องนับซูที่มันใฝ่ต่ำเพื่อที่เราทุกคนนั้นจะได้อยู่ในหลักการแล้วความจำเริญมันจะเกิดขึ้นกับการเชื่อฟังพ่อแม่และเชื่อฟังผู้ใหญ่ครับวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Allah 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 Allah.